ก็วันนี้นะครับผมได้รับเชิญจากกองประกวด Miss Grand Thailand ครับให้มาในฐานะ DEVONTE Brand Ambassador ครับซึ่งเป็นแบรนด์เราเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนของปีนี้ครับแล้วผมอ่ะก็มีโอกาสได้ไปดูน้องๆเก็บตัวประกวดที่จังหวัดขอนแก่นมาแล้วครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาให้กำลังใจน้องๆในการแข่งขันในวันนี้ครับ ถ้าผมได้มีโอกาสเป็นกรรมการการตัดสินชุดประจำชาติวันนี้ใช่ไหมครับแน่นอนครับว่าวันนี้เป็นวันรอบชุดประจำชาติน้องๆทุกคนเนี่ยก็เป็นตัวแทนของทุกจังหวัดบนประเทศไทยอยู่แล้วชุดที่น้องๆจะใส่มาเนี่ยก็ต้องสะท้อนถึงความเป็นไทยอยู่แล้วล่ะครับ ส่วนเรื่องความคิดสร้างสรรค์เนี่ยทุกชุดมีแน่นอนอยู่แล้วครับถ้าผมได้มีโอกาสเป็นกรรมการสิ่งที่ผมจะให้ความสำคัญน่าจะเป็นการดึงเอาจุดเด่นของแต่ละจังหวัดออกมาครับถึงแม้ว่าทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยจะเป็นจังหวัดที่อยู่บนประเทศไทยเหมือนกันแต่ว่าแต่ละภูมิภาคแต่ละจังหวัดแต่ละท้องที่ก็มีเรื่องราวมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันครับผมคิดว่าถ้าเกิดน้องๆเนี่ยดึงเอาเอกลักษณ์ของจังหวัดตัวเองออกมาได้ก็น่าจะทำให้คนเนี่ยอยากไปเที่ยวในจังหวัดของน้องๆแล้วก็ต่อยอดเศรษฐกิจได้ครับนี่แหละครับเป็นความงามที่มากกว่าความงามบนเวที Miss Grand Thailand ครับ